โหล test โหล test เช็คเช็ค ทดสอบ ทดสอบ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ สิบ เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนตกอย่างหนักเลยนะครับ นี่ครับ น้องฝนมาครับ น้องฝน ครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยก่อนนะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ฝนเอ้ยฝน บรรยากาศฝนตกนะครับ บรรยากาศมันได้เลยนะครับ เช็ค one two เช็ค one two ทดสอบ เช็ค ทดสอบ หนักมากเลยครับ ตกนานแล้วครับ ดีไม่ดีท่วมเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าพื้นบ้านผมมันต่ำ ถนนสูงกว่าครับ ถ้าตกตกหนักนี่น่าจะ ท่วมได้ นี่คือต้นชมพู่ครับ ออกลูก ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ